ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนเรามาอยู่กับประเด็นนะครับเนาะก็คือประเด็นเพชรม่วงนะครับ ที่หลายๆคนสงสัยนะครับเนาะว่ามันเล่นยังไงนะครับ แล้วก็มันทำยังไงพี่นะครับ พี่ช่วยอธิบายแบบชัดเจน และวิธีการเล่นโดยที่มีวิธีรับของให้เห็นหน่อยนะครับ ทุกคนเพราะว่าบางคนนะครับเนาะก็คือเป็นเด็กรุ่นเก่านะครับ เรียกได้ว่าเล่นแทบไม่เป็นแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือนานๆทีจะเข้ามานะครับ เอาเป็นว่าพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนที่อยากเล่นกิจกรรมเพชรม่วงนี้นะครับเนาะมันเล่นไม่ได้ยากเลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่น พี่ขอแจกเพชรจริงก่อนละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็ลาไปเล่นในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องพี่ไปในตัวด้วยนะครับทุกคนก็ ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของดีๆหรือว่าอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับเนาะพี่ก็จะมีการอัปเดตแล้วก็แจกให้เรื่อยๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่พี่จะมาอธิบายก่อนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมเพชรม่วงนะครับว่ามันเล่นยังไงมันทำยังไงนะครับทุกคนก็คือก่อนอื่นนะครับเนาะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 18นะครับให้ทุกคนเก็บสะสมโทเค็นเพชรม่วงนะครับทุกคนก็คือโทเค็นเพชรม่วงนี้นะครับเราจะสามารถเก็บได้นะครับเนาะเหลืออีกประมาณ 18 วันนะครับเนาะที่เราจะสามารถเก็บได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและในวันที่ 18 นะครับทุกคนก็คือจะมีไอเทมนะครับเนาะเข้ามาให้เราแลกประมาณ 1 สัปดาห์หรือว่าประมาณ 3 วันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะขึ้นอยู่กับ GM นะครับว่าจะอัปเดตเข้ามา 3 วันหรือว่า 1 สัปดาห์นะครับเพื่อให้เราแลกของนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดกางเกง สกินปืนท่าทาง สกินล่ม สกินสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะหรือว่าตัวละครต่างๆที่สามารถแลกได้แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนก็คือจะมีให้แลกทั้งหมดเลยนะครับเนาะแต่ถ้าเราไม่มีเพชรม่วงเราสามารถแลกได้ไหมพี่ขอตอบได้เลยนะครับว่าแลกได้แต่จะได้ของไม่แลนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับจะได้แค่ของกากๆนะครับถ้าได้ของแรกนะครับทุกคนก็คือแต่ละปีนะครับมันจะได้เพิ่มเพชรประมาณ1เพชรหา9เพชรนะครับเนาะบางปีก็อัปเดตเข้ามาก็คือได้เพิ่มเพชรจริงนะครับเนาะ9เพชรหรือว่าเติมประมาณ20 บาทก็ได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดูดีกว่านะครับทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับแต่ละปีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่แต่ละปีนะครับอันนี้เป็นปีนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นเซิร์ฟนอกเฉยๆนะครับทุกคนพี่ก็เลยแบบว่าเอามาให้ดูนะครับเซิร์ฟนอกอัปเดตเข้ามาแค่2วันเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับทุกคนก็เป็นสกินปืนแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า หลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าส่วนมากมันจะให้เราเพิ่มเพชรนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่ามีโทเค็นเพชรม่วงกับเพชรจริงนะครับเนาะอันละ9เพชรนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับถามว่าเราจะเก็บได้เยอะไหมนะครับเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของทุกคนจริงๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับมันมีเยอะจริงๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีให้เราแลกเยอะมากนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าปีนี้จะเกี่ยวกับ Free Fire World Series ด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับเนาะเขามีเคลมมาประมาณนี้นะครับว่าจะมีให้แลกนะครับเนาะเกี่ยวกับ Free Fire World Series ก็มี ice wall skin รถเฟอร์รารี่แล้วก็กระทะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะส่วนอีกเซิร์ฟหนึ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่า แต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับทุกคนขยับมาเซิร์ฟนี้นะครับเรียกได้ว่ามีให้เราแลกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับบางเซิร์ฟนะครับสามารถแลกได้ถึงหัวขาวเลยนะครับทุกคนก็คือหัวขาวยังสามารถแลกได้เลยนะครับเพราะว่าของ rare แต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสามารถแลกได้ตั้งแต่วันที่ 18 จนถึงวันที่ 23 นะครับก็แสดงว่าจะมีให้เราแลกนะครับเนาะไม่เกิน 1 สัปดาห์แน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับขยับมาอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนบางเซิร์ฟนะครับก็มีให้แลกไม่มากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะมีทางด้านของชุดประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเซตนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะให้มีให้เราให้แลกนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแต่ส่วนมากพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า มีแต่เพชรม่วงไม่สามารถแลกได้ของดีแน่นอนนะครับเนาะถ้าอยากได้ของดีต้องได้เพิ่มเพชรจริงนะครับทุกคนสามารถเติมได้แน่นอนนะครับเนาะแค่20 บาทเองนะครับเดี๋ยววันอัปเดตเข้ามาจริงเดี๋ยวพี่เติมช่วยละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเนาะมันถึงจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับทุกคนก็คือสุดๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีของให้เราแลกเยอะมากๆนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมี skin ท่าทางมี skin สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะหรือว่าท่าทางสัตว์เลี้ยงก็ยังมีนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหนี่เลยนะครับเนาะท่าทางแต่ละท่าทางนะครับเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกและอยากได้นะครับทุกคนก็มีแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆของดีๆของเด็ดๆนะครับทุกคนก็มีแน่นอนในกิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรม Free Fire World Series ก็จะมีการแจกด้วยนะครับอันนี้พี่แบบว่าใบให้แล้วกันนะครับเนาะว่าทุกคนจะได้ของฟรีจากกิจกรรม Free Fire World Series ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของ Free Fire World Series นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า อันนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีให้แลกเยอะมากๆนะครับถ้าคนไหนสนใจเตรียมตัวแล้วกันนะครับในวันที่ 18 จนถึงวันที่ 23 นะครับจะสามารถแลกได้แต่ทุกวันนี้ทุกคนสามารถเก็บโทเค็นไปได้ก่อนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้เก็บโทเค็นนะครับก็รีบสะสมโทเค็นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าโทเค็นสามารถสะสมได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเป็นคลิปนะครับเนาะการแจกแน่นอนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกแน่นอนนะครับและคลิปตอนเย็นวันนี้จะมีการแจกเหมือนกันสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย